สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับพบกับพี่อาจากศูนย์ภาษาลีดนะครับวันนี้ก็จะเอาข้อสอบ Writing นะครับมาให้น้องๆช่วยกันทำนะครับโอเค เรื่องแรกนะครับอีลอน มัสก์นะครับอีลอน มัสก์เป็นใครครับเป็น นักวิทยาศาสตร์เป็นนักคิดค้นนะครับสิ่งใหม่ๆนะฮะเขาเป็นคนที่ก่อตั้งบริษัท จรวดที่ส่งดาวเทียมขึ้นไปปล่อยนอกโลกนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทรถยนต์รถไฟฟ้านะครับที่มีชื่อเสียงเทสลานั่นเองครับ Elon Musk is an investor, an engineer, a scientist and an entrepreneur นะครับซึ่งแปลว่าผู้บริหารนะฮะ อีลอน มัสก์เป็นนัก ลงทุนเป็น วิศวกรนะครับแล้วก็เป็น a science คำว่า a science เนี่ยมันไม่เหมือนกับสองคำข้างหน้านะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรจะใช้คำว่า a scientist นะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับเราสังเกตไหมฮะว่ามันจะมี comma comma แล้วก็ and นะครับอันนี้เขาเรียกว่ากฎคู่ขนานนะครับถ้าเผื่อว่าเราเจอรูปแบบอย่างนี้นะครับคำที่ อยู่ระหว่างคอมมานะฮะแล้วก็ and เนี่ยจะต้องเป็นคำชนิดเดียวกันหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น scientist ถึงจะถูกต้องนะครับโอเคนะครับมาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ Wagyu เนื้อวัวญี่ปุ่นที่เขานิยมเอามาทำสเต๊ะ <laughs> นะครับ Wagyu is one of most common breeds of cattle raised for beef นะฮะตัวนี้คำว่า Wagyu เนี่ยถูกต้องนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อเฉพาะไม่จำเป็นจะต้องเติม article ข้างหน้านะครับหรือว่าเติม ses ข้างหลังนะครับ is one of most ตัวนี้มีปัญหานะครับเพราะว่าคำว่า most เนี่ยมันเป็นการ เป็นคำที่ใช้ในการเปรียบเทียบแบบสูงสุดนะครับปกติแล้วมันจะต้องใช้คำว่า the นะครับนำหน้าเสมอนะครับมันจะต้องบอกว่า Wagyu is one of the most common breed นะฮะถึงจะถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ต้องเป็นข้อ2นะครับ one of the most common breed นะฮะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับ Neither humans or dogs can hear as well as cats นะครับ Neither humans or dogs can hear as well as cats นะฮะ สำคัญมากเลยนะครับคำ conjunction ที่เขาเรียกว่าแบบคู่ขนานหรือว่า correlative conjunction นะครับ neither จะต้องตามด้วย nor เสมอนะครับถ้าเราเห็นคำว่า neither เราจะต้องมองหาคำว่า nor นะครับซึ่งในกรณีนี้ไม่มีนะฮะแต่มีคำที่ใกล้เคียงก็คือคำว่า or นะฮะตัวนี้เป็นข้อที่ผิดนะครับถ้าเผื่อว่าเราจะแก้แกมมาตัวนี้จะต้องเป็น neither humans Nor dogs can hear as well as cats นะฮะ as well as เนี่ยเป็น adjective ใช่ไหมครับ มันเป็นการเปรียบเทียบขั้นปกตินะครับ เท่ากับนะครับ ใช้ as well as ถูกแล้วนะฮะ can hear ก็ถูกต้องแล้วนะครับ คำว่า cat มันเป็น สัตว์นะครับ ซึ่งมันนับได้ก็เลยต้องมี s นะครับ เพราะฉะนั้น neither humans nor นะครับ โอเคนะครับ น้องๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ บ้างไม่มากก็น้อยนะเดี๋ยวเราจะพยายามเอาข้อสอบนะครับ ทั้ง writing และบางทีอาจจะมี reading แล้วก็ listening มาเฉลยให้น้องๆ ฟังเป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ